สวัสดีครับพบกับผมวินรถตู้เกรด A ที่คุณมั่นใจ กลับมาวันนี้นะครับมีความคุ้มค่าราคาประหยัดมาอีกเช่นเคยนะครับใครหาเบาะ VIP คุ้มๆหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจนะครับขอแนะนำเลยครับ TOYOTA COMMUTER 3.0 ดีเซลคันนี้ได้ปี 2018 ครับไมล์ 80,000 โอ้โห ที่สุดของความคุ้มเลยครับคันนี้นะครับเบาะ VIP ด้วยรถใหม่ป้ายแดง1.2 ล้านแน่นอนครับวันนี้จัดให้เลยครับกับราคาพิเศษเพียง 819,000 บาทเท่านั้นนะครับ 819,000 บาทเท่านั้นคันนี้ผ่อน 15,000 รายได้ 30,000 ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำเลยโทรมาเลยครับ 064-696-6335 เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยซื้อรถตู้ออกง่ายนะครับออกง่ายนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ขายพนักงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจอาชีพอิสระอาชีพรับเหมาต่างๆนะครับโทรมาคุยกันทักมาคุยกันเลยนะครับสำหรับเส้นสายรายละเอียดตัวรถจะสวยคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหน ไปครับคันนี้นะครับได้เป็นแน่นอนครับหน้าตาคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับโฉมหน้า minor change นะครับเนี่ยฮะสวยๆกระจังหน้าใหญ่ๆ2ชั้นโครเมียมแบบนี้ไฟหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ไฟตัดหมอกมีมาให้ผิวพรรณสันเหลี่ยมฝากระโปรงสวยๆเดิมๆไม่ดุงไม่โดนนะครับเนี่ยฮะสวยคุ้มๆเลยด้านข้างนะครับสวยตรงสันเหลี่ยมคมต่างๆนะครับเนี่ยฮะไม่ดุงไม่โดนไม่มีการชนมาแต่อย่างใดนะครับสวยคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ถัดมานะครับตรงนี้เราได้มีนะครับการตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับจากบริษัทชิคนะครับคันไหนที่มีบาร์โค้ดแบบนี้มั่นใจได้เลยนะครับตรวจเช็คระบบนะครับตรวจเช็ครอบคันมาให้เรียบร้อยนะครับโครงสร้างระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์ช่วงล่างต่างๆนะครับนี่ฮะตรวจเช็คแล้วนะครับผ่านมาตรฐาน สแกน QR code มีข้อมูลคันนี้เลยนะครับเลขทะเบียนเลขชัสซีตรงถูกต้องทั้งหมดนะครับนี่ฮะมั่นใจได้ลูกค้าต่างจังหวัดชอบนะครับส่ง QR code อันนี้ไปนะครับเชื่อมั่นเลยเชื่อถือเลยนะครับลูกค้าทางใต้นะครับหลายท่านออกรถที่นี่ไปนะครับออกรถที่วินรถตู้ไปนะครับเพราะเชื่อถือเชื่อมือกันแบบนี้นะครับเอาไปไม่ต้องลุ้นเอาไปไม่ต้องซ่อมเอาไปใช้นะครับเอาไปใช้อย่างเดียวนี่นะครับรับประกันความคุ้มค่าเลยถัดมานะครับตรงนี้กระจกนะครับกระจกข้างปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยคันนี้ล้อนะครับล้อเดิมเป็นล้อกระทะเดิมโรงงานขอบ15ยางได้ปี22นะครับแชสซีด้านในนี่ครับสวยๆสปอร์ตเมทอาร์คเห็นไหมฮะ สวยๆเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดแบบนี้ไม่มีการดัดไม่มีการตัดแต่งแต่อย่างใดนะครับภายในเนี่ยฮะตัวปีกนกโช้คอัพต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์แห้งๆสวยๆเดิมๆแบบนี้ นะครับซุ้มล้อต่างๆเนี่ยฮะอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีดัดแปลงทำสีโป๊ทับมาแต่อย่างใดนะครับมั่นใจได้เลยกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะครับบริเวณรางน้ำด้านข้างตัวรถเนี่ยครับบอกกันทุกคลิปนะครับบอกกันทุกคลิปเนี่ยฮะ สปอร์ตแมนอาร์คเรียงตัวสวยๆ ยาวๆแบบนี้นะครับ ตรวจสอบได้มั่นใจได้นะครับ ซื้อรถกับวินรถตู้นะครับ คุณจะได้แต่รถตู้สวยสภาพเกรด A เท่านั้น ที่สำคัญเรารับประกันโครงสร้างนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัวถังไม่มีตัดต่อ ไม่มีกลับสี เครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์เลย ไม่มีชำรุดสูญหายนะครับ มั่นใจได้ 100%ครับวินรถตู้เท่านั้นนะครับที่คุณจะได้รถใช้อย่างมั่นใจนะครับสบายใจ 100%ซื้อรถทั้งทีต้องซื้อกับบริษัทที่ไว้ใจได้ เพชรยนต์เปิดมาแล้ว 24 ปี ลูกค้าการันตีหมื่นรายมากกว่าหมื่นรายทั่วประเทศเนี่ยครับ มั่นใจเข้ามาซื้อเรานะครับ เพราะเราคัดสรรรถนะครับอย่างมืออาชีพนะครับ ตรงมาตรงไปซื้อขายตรงมาตรงไปสบายใจได้แบบนี้เลย คันนี้นะครับได้เป็นติดม่านมาให้เรียบร้อยนะครับ ด้านข้างสวยๆนะครับสะอาดสะอาดสวยๆรถหน่วยงานเป็นแบบนี้ เนี่ยครับน็อตนะครับซอกหน้า ไม่มีขยับขันไขไม่มีประแจขันไขเลยนะครับบริเวณขอบประตูสวยๆเดิมๆเนี่ยฮะสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับสปอร์ตเมนอาร์ค ตัวสปอร์ตเมนอาร์คนะครับเรียงตัวสวยๆหูกรอนสวยๆเดิมๆเนี่ยครับสปอร์ตเมนอาร์คบริเวณข้างประตู สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ไปกันต่อเลยครับตรงนี้นะครับเบาะได้เป็นเบาะหนังนะครับหุ้มหนังไม่เรียบร้อยเนี่ยฮะหุ้มหนังไม่เรียบร้อยสวยๆตึงๆไม่ยุบไม่ขาดนะครับ เปิดออกมาห้องเครื่องโอ้โห นี่เลยฮะสวยเดิมคุ้มนะครับ สวยเดิมคุ้มแบบนี้ นี่นะครับ รถสวยรถเดิมนะครับ แห้งๆเดิมๆแบบนี้เลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดเยิ้มแต่อย่างใดนะครับเนี่ยฮะ โอ้โห สภาพกริบๆเลยคันนี้ไมล์80,000นะครับย้ำกันอีกครั้งไมล์80,000เท่านั้นเอง ใครหารถสวยหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับ ราคาไม่แรงนี่คันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับคันนี้แผ่นเพลทนะครับ ผลิตเดือน กุมภาปี 18 นะครับกุมภาปี 18 แบตเตอรี่อยู่ในสภาพสวยพร้อมใช้นะครับ พร้อมใช้งานเลยเนี่ยฮะสวยๆเดิมๆสภาพกริบโครงสร้างเดิมโครงสร้างหลักนะครับ รับประกันเลย เรารับประกันซื้อคืนเต็มราคานะครับ หากเจอรถ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมา มั่นใจได้เลยนะครับ บริษัทที่กล้าการันตีนั่นหมายความว่าบริษัทที่น่าเชื่อถือนะครับ เราเปิดมาแล้ว 24 ปี มั่นใจได้ 100%นะครับ คันนี้เบาะได้เป็นเบาะนี่ฮะเบาะ VIP 3 แถว 9 ที่นั่งสวยตึงฟูแบบนี้นะครับ นี่ฮะรถหน่วยงานนะครับ รถหน่วยงานหลายคันผมเห็นเบาะก็ยังไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ด้านหลังก็ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ ใช้เต็มที่ก็ 2 แถวนะครับ2แถวหน้าตรงนี้นะครับก็จัดซื้อจัดจ้างมาเป็นเบาะแบบนี้เลย สวยคุ้มแน่นอน headroom สะอาดสะอาดนี่ฮะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ ลูกค้าหลายท่านนะครับ เอาไปก็เดินทางกับครอบครัวเลยครับเนี่ยฮะเอาไป หลายท่านบอกผมว่าเออเนี่ยคือไม่อยากใช้รถหลายคันไปคันเดียวดีกว่านะครับ จบคุ้มนะครับ ด้านข้างพวงมาลัยนะครับ แท็กศูนย์โตโยต้ายังอยู่นะฮะตรวจสอบได้แบบนี้ นี่คือลูกค้านะครับที่มั่นใจคือมั่นใจตรงนี้ฮะมั่นใจตรงเราตรงมาตรงไป ตรวจสอบได้ 100%นะครับทะเบียนรถ search ปุ๊บขึ้นเลยนะครับ service อะไรมาบ้าง ปี 18 ตรงนี้ก็ได้เป็นกระจกทางออกฉุกเฉินบานใหญ่ ๆ แบบนี้ นะครับเนี่ยฮะรถสวยรถเดิม สภาพกริบๆเลยนะครับ กระจกเดิมแท้ทุกบานนะครับ กระจกเดิมแท้สวยๆทุกบานเลย ด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ ไฟท้ายนะครับแบบ two-tone แบบนี้ นะครับ กระจกไล่ฝ้าด้านหลัง กระจกช่วยมองหลัง ใบปัดน้ำฝนต่างๆ ไฟเบรกตรงที่ 3 อยู่ครบๆเลย นะครับ เปิดออกมา นี่ครับฝาท้ายโอ้โหเนี่ยฮะกริบกริบสวยๆใสๆกริบกริบแบบนี้เลยนะครับใครหาอยู่นะครับ รับประกันความคุ้มเลยโทรมาเลยครับ 064-696-6335 เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยทักมาคุยกันโทรมาคุยกันเอารถตู้สวยๆไปใช้กันไฟท้ายเดิมแท้ไทยโคอิโตะชัดเจน สปอร์ตเบนอาร์คเรียงตัวสวยๆนี่นะฮะ ด้านข้าง สวยกริบเลยนะครับน็อตฝากระโปรงสวยๆ นี่ฮะโอ้โห สวยกริบเลยครับใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยคันนี้ นะครับสวยเดิมแน่นอนเบาะ VIP ด้วยนะครับสะอาดสะอาดด้านหลังนะครับเป็นเบาะ fix ก็จริงแต่ว่าด้านหลังเนี่ย space เขาเยอะตรงนี้นะฮะเยอะมาก กระเป๋านะครับกระเป๋าเดินทางได้เป็นโอ้โหเป็น10 10ใบเลย นะครับสบายมาก ด้านล่างนะครับตรงนี้ก็ได้เป็นสปอร์ตเมทอาร์นะครับ6จุดเรียงตัวสวยๆ6จุดสวยๆแบบนี้ นี่เลยครับรถสวยคุณภาพ ต้องซื้อรถกับวินรถตู้เท่านั้นนะครับคุณจะได้แต่รถตู้สวยๆไว้ใช้รับประกันความคุ้มค่าเลยคันนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ ภายในนะครับคันนี้พวงมาลัยมาตรฐานเดิมโรงงานเลยครับหุ้มยูริเทนนุ่มๆแอร์แบ็กคู่หน้ามีมาให้คันนี้ใหม่ 85,000 โอ้โหนี่แหละครับความคุ้มค่าอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับรถสวยหน่วยงานประวัติศูนย์คันนี้เอาไปใช้กันครับปี18นะครับ 819,000 บาทเท่านั้นเองคันนี้ผ่อน 15,000 รายได้ 30,000 ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำ นี่เลยครับเอาไปใช้กันนะครับสวยๆคุ้มๆอุปกรณ์ส่วนควบอยู่ครบๆนี่เลยฮะเอกสารต่างๆนะครับอยู่ครบๆสมบูรณ์ นะครับคู่มือต่างๆวิทยุนะครับติดมาจากโรงงานให้เลย นะครับตรงนี้ก็จะได้เป็น ตัวที่วางแก้วน้ำนะครับสะดวกสะดวกแอร์ manual ปรับได้4ระดับนะครับ control ไฟ control แอร์ต่างๆนะครับเรียบร้อยเลย เบรกตัวเบรกมือนะครับเบรกมือด้านล่างเป็นมาตรฐานก้านดึง นะครับเกียร์ได้เป็นเกียร์ manual 5 speed นะครับเครื่อง 3,000 แรงมากนะครับอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆนะครับนี่ฮะอยู่ครบๆสวยสมบูรณ์ นะครับม่านบังแดดต่างๆนะครับกระจกไฟฟ้ากระจกมองหลังนะครับปรับลดแสงแบบมือ manual นะครับไฟส่องสว่างต่างๆใช้งานได้ปกติเนี่ยครับสวยๆเดิมๆปี18เบาะสวยๆตึงๆแบบนี้ นี่เลยฮะรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับดีแบบนี้นะครับเน้นย้ำกันทุกคลิปนะครับเรารีวิวแบบเจาะลึกให้ดูนะครับถึงความคุ้มค่าใครสนใจห้ามพลาดเลยเดี๋ยวสำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้หน่วยงานประวัติศูนย์คุ้มๆเบาะ VIP นะครับคันนี้เท่านั้นเลยครับที่ตอบโจทย์ TOYOTA COMMUTER 3.0 ดีเซลนะครับคันนี้ได้ปี 18 เลย เลขไมล์ 80,000 เท่านั้นเองครับคุ้มค่ามากๆนะครับรถใหม่ป้ายแดง1.2 ล้านวันนี้จัดไปเลยครับ 819,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ผ่อน 15,000 รายได้ 30,000 ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำโทรมาเลย 064 696 6335 เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านสะดวกสบายมั่นใจได้ต้องออกรถกับวินรถตู้เท่านั้นวันนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับรถตู้สวยๆคันถัดไปน่าใช้แค่ไหนฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้วินรถตู้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ